สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้ว่ายังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและจะมีการเชิญประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม JBC ในช่วงเดือนกันยายนนี้กับทางกัมพูชาเพราะเราต้องยืนยันในสิ่งที่พูดกันมาแล้ว ส่วนประเด็นการตอบโต้ไปมาระหว่างไทยกัมพูชาช่วงที่ผ่านมานายมาริษระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศจะชี้แจงผ่านช่องทางที่เป็นทางการการตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียไม่ใช่หลักปฏิบัติด้านการทูตกระทรวงจะยึดถือการพูดคุยที่เป็นทางการเท่านั้นการตอบโต้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่เราไม่ต้องการใช้ช่องทางที่ไม่ใช่ทางการแม้แต่กรณีออกมาแฉล่าสุดของสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ส่วนกระแสข่าวที่สหรัฐอเมริกาขอใช้ฐานทัพเรือที่จังหวัดพังงานายมาริษระบุว่าขณะนี้ยังไม่มีอะไรและต้องมานั่งพูดคุยกันเพราะขณะนี้ยังไม่เห็นตัวเอกสารอย่าเพิ่งมาถามตอนนี้เพราะยังไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรนี่อาจจะเป็นการคาดการณ์และตนไม่รู้ว่าเรื่องมาอย่างไร แต่ถ้ามันมีมาก็ต้องมานั่งพูดคุยกัน ก่อนหน้านี้
สำนักงานเลขาธิการรัฐว่าด้วยกิจการชายแดนได้ออกแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศผลการประชุมคณะกรรมการเขตแดนและกำหนดเขตแดนร่วมกัมพูชาไทยหรือ JBC หลังจากดำเนินการประชุมในกัมพูชาเป็นเวลา สอง วัน หลังการประชุมแบบปิด ทั้งสองฝ่ายได้หารือกันต่อในการประชุมเต็มคณะของคณะกรรมการชายแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC โดยตกลงจะอนุมัติวาระการประชุม สี่ หัวข้อ ตรวจสอบและอนุมัติบันทึกการประชุมครั้งที่ สี่ ของคณะอนุกรรมการเทคนิค เจ ที เอส ซี ไทยกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองเสียมเรียบ ตรวจสอบและหารือเกี่ยวกับการปรับปรุงกรอบ ที โอ อาร์ ปี สองห้าสี่หก ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำแผนที่ ออโตโฟโต้ ขั้นตอนที่ สอง ของข้อ สี่ ใน ที โอ อาร์ หารือและอนุมัติการส่งทีมสำรวจร่วมเพื่อดำเนินการวัด และกำหนดเส้นเขตแดนบนพื้นที่จริงบริเวณหลักเขตแดนที่ได้ตกลงร่วมกันไว้ ทั้งส่วนที่เป็นแนวเส้นน้ำและเส้นตรง หารือแนวทางการวัดเขตแดนในพื้นที่ sector หก ตามข้อ เก้า การประชุมครั้งที่ สี่ และการประชุมพิเศษของ JBC ปี สี่เก้า ในการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมกัมพูชาไทยหรือ JBC นายรือเจียรัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการกิจการชายแดนและประธานคณะกรรมการพรมแดนร่วมกัมพูชาแจ้งต่อคณะกรรมาธิการฝ่ายไทยว่าเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาชายแดนที่เป็นธรรมเป็นกลางและถาวรสำหรับทั้งสองประเทศฝ่ายกัมพูชาจึงขอให้ฝ่ายไทยร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชาในการนำข้อพิพาทชายแดนในพื้นที่มอมเบย์สามเหลี่ยมมรกตช่องบกปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ และยืนยันจุดยืนของกัมพูชาในการดำเนินคดีทางกฎหมายโดยอิสระแม้ว่าฝ่ายไทยจะไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ก็ตาม นอกจากนี้ฝ่ายกัมพูชายังยืนยันกับฝ่ายไทยต่อไปว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพื้นที่ทั้งสี่แห่งนี้จะไม่เป็นหัวข้อหรือการแก้ไขภายใต้กรอบของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมกัมพูชาไทย JBC อีกต่อไป ขณะเดียวกันนายเรเจียกล่าวว่านอกจากพื้นที่สี่แห่งที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ แล้วฝ่ายกัมพูชายังคงยืนหยัดในจุดยืนและเจตนารมณ์อันดีในการให้ความร่วมมือกับฝ่ายไทยในการส่งเสริมการวัดเส้นเขตแดนและกำหนดแนวเขตแดนโดยใช้กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมกัมพูชาไทยหรือ JBC นายเรือเจียยังระบุถึงนโยบายของรัฐบาลกัมพูชาในการยึดมั่นในสันติภาพและต้องการพรมแดนที่สงบสุขมิตรภาพและความร่วมมือที่ดีกับฝ่ายไทยโดยยึดถือบรรทัดฐานทางกฎหมายและแผนที่ที่ตกลงกันตามที่ระบุไว้ในบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม ซึ่งทั้งสองฝ่ายตกลงจะใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งส่วนสองแสน ตามเจตนารมณ์ของอนุสัญญาฝรั่งเศสสยามเพื่อดำเนินการกำหนดแนวเขตและกำหนดแนวเขตแดน เรื่องนี้ฝ่ายกัมพูชาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดที่จะไม่ยอมรับแผนที่ที่ฝ่ายไทยได้ร่างขึ้นโดยฝ่ายเดียวและใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงซึ่งเป็นแหล่งที่มาหลักของข้อพิพาทเรื่องพรมแดนเรื้อรังในอดีตปัจจุบันและอนาคต การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมกัมพูชาไทยหรือ JBC จัดขึ้นในบรรยากาศที่เป็นมิตรและเข้าใจกันโดยมีจิตวิญญาณของการสนทนาที่เปิดกว้างและเป็นบวกการประชุมสิ้นสุดลงด้วยการหารืออย่างเต็มรูปแบบเกี่ยวกับวาระการประชุมที่ตกลงกันไว้และการลงนามบันทึกการประชุมอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสองฝ่ายตกลงพบกันอีกครั้งในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด